กายภาพไปครับพี่น้องกายภาพไป เราจะต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ มันจะเดี้ยงมาแล้วเราก็ต้องจะทำมันกลับคืนมาให้มันดีเหมือนเดิม มาครับเอาพี่น้อง สักกี่ทีเนาะ หมดแรงครับพี่น้อง โอ้ย ยอม จืดๆเลย เฮ้ยไม่ยอมฮึดฝืนบึนสู้ฮึด พอ เอาไปงั้นแหละพ่อแม่น้อง ครับ เบาๆครับเบาๆเดี๋ยวจะไปหางานทำแล้ว ไม่มีเวลาแล้ว คุณผู้ชม เฮ้ย นะ ไม่มีเงินจะซื้อไข่กินครับ <laughs> เราเล่น ก็อย่าลืมนะครับ มันออกกำลังกาย ทดสอบสมรรถภาพของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะ ผมท่าตรงไม่ค่อยได้ แต่ สามารถใช้ตัวช่วย <laughs> เพิ่มระยะวงกว้าง พอช่วยกันได้อยู่ครับ <laughs> นะ เพราะว่ามีอุปสรรค ทางด้าน โดนเด็ดปีกนิดนึง <laughs> บินไม่ค่อยจะขึ้น <laughs> นะครับ ถ้าปีกสมบูรณ์สมบูรณ์นี่ <laughs> ไม่ต้องห่วงผู้ชมนะ มาครับ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทิดโยนะครับ นะ ให้มันฮึดให้มันฝืนให้มันบึ้นสู้ชีวิตให้ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอบพระคุณครับสำหรับทุกกำลังใจ และแรงเชียร์ทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ ทิดโยก็ไม่มีอะไรที่จะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคน นอกจาก 10 นิ้วน้อยๆพนมมือกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะครับ มีร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับ